สำหรับคำถามที่ถามมานะครับว่าฟันหน้ายื่นเนี่ยสามารถถอนทำรากเทียมได้หรือเปล่า ก่อนอื่นเลยหมอต้องบอกก่อนว่าจริงๆคนไข้ที่ฟันหน้ายื่นทุกคนเนี่ยบางทีไม่ได้จำเป็นที่จะต้องถอนแล้วทำรากฟันเทียมทุกคนนะครับ ขึ้นกับว่าฟันการที่คนไข้ฟันหน้ายื่นเนี่ยมันยื่นมาเยอะหรือน้อย ในกรณีที่คนไข้มีฟันหน้ายื่นออกมาน้อยนะครับบางทีเราสามารถแก้ไขได้ด้วยการจัดฟันหรือการทำครอบฟันก็พอแล้วนะครับเพื่อสามารถปรับระดับการที่ฟันยื่นให้กลับมาอยู่ในระดับปกติได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติในกรณีที่คนไข้มีฟันหน้ายื่นออกมามากๆนะครับจนกรณีที่เราไม่สามารถทำครอบฟันหรือว่าการที่กรอเนื้อฟันแล้วเนี่ยต้องกรอไปเยอะมากๆบางทีการที่เราถอนออกไปเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาทำรากฟันเทียมเนี่ยก็จะเป็นการแผนการรักษาที่ดีกว่าเนื่องจากเราสามารถที่จะปรับแนวการลักษณะของฟันเนี่ยให้กลับเข้ามาตรงในระนาบที่รอยยิ้มที่มีลักษณะยิ้มที่สวยงามมากขึ้นยิ่งกว่าทีนี้ถ้าเกิดคนไข้นะครับที่มีฟันหน้ายื่นและสงสัยว่าอยากจะแก้ไขยังไงนะครับก็แนะนำมาพบทันตแพทย์นะครับเพื่อปรึกษาแล้วก็วางแผนการรักษาครับผม